สุขุสุคนพี่น้องป้องปาย มาจ้ามากินตำบักแตงกับสาวนางจวดจาดฟาดบึมโลดเบิดมื้อบ่ได้กินข้าวพี่น้องน้ำก็อาบเทื่อเดียวแซ่บคือเก่าอืมอืมหมูปิ้งอืมอืมแซ่บ
ว่างคนละ
เม็ดผักหวานนายผักหวานไหมบ่แม่นนายไหมลูกอืมข้าวปุ้นกินแล้วก็สิไปอาบน้ำนอนพี่น้องต้มเฮ็ดกับปล่อยมันไว้หั่นล่ะ
ไม่สิขางมันน้ำได้ขมไว้บ่
มาเด้อมาเด้ออืม
ข้างข้างล่าง
แซ่บพริกหางเลยเบิดมื้อยันค่ำพี่น้องเอ้ยจักแม่นหยังเป็นวุ่นๆอยู่อืมแซ่บเสือหิวบ่คือคนหิวแล้วเนาะอืมอืมลูกผักหวานอืม โอเคเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อจ้ากดกระดิ่งให้นำแน่กึ้งกิ้งกิ้งกิ้ง